ทีมเตรียมอุปกรณ์คอนวอยสร้างไฟนะครับเห็นบ่พี่น้องอ้อมโตผมนี่มีแต่การทำงานเลยมีแต่มีแต่การทำงานมีแต่การสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อเติมเต็มให้กับเวทีของหมอลำใจเกินร้อยนะครับน้องๆหนูๆแดนเซอร์นักแสดงทุกคนนะละคนหรือเป็นหรือเป็นลมเพราะว่ามันเกี่ยวขอดกันช่วงนี้แต่ว่าปีนี้ก็เห็นพวกมาสิบปีปีนี้ก็ถือว่าการซ้อมเข้าสบายกว่าทุกปีที่ผ่านมาแต่ในความสบายมันก็หนักอยู่นะครับเพราะว่าเราอยากให้มันดีเนาะอยากให้มันชั่วอยากให้ทุกคนเข้าใจเข้าถึงบทบาทหน้าที่ของเจ้าของนะครับเพื่อเวลาเดินสายมาเขาสิบ่ต้องมาบอกกันดูนะอันนี้คือหน้าที่ของพวกเขาช่วงซ้อมนี่ออกงานเขาจะต้องทำตามที่เขาซ้อมกันไปเข้าใจกันให้มันตรงกันแบบนี้สิบ่มีการเปลี่ยนแปลงหรือ แก้ไขเอาเองหรือว่ามีการลดหน้าที่ตัดหน้าที่ของตัวเองโดยพลการนะฮะนอกจากทั้งวงทั้งคู่มันจะมี นโยบายหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างที่บรรจุไปในช่วงซ้อมนั่นก็คือหน้าที่ของพวกเขานะครับหน้าที่ของพวกเขาฉะนั้นเขาจะต้องทำหน้าที่นะฮะให้มันดีที่สุด
คือ อ่าอุปกรณ์หัวกระบะขุน
กราบประทานอภัยหากลูกหลานได้รบกวนประการใดก็ดีนะครับทั้งการจราจรก็ดีนะหรือทั้งการใส่เสียงนะครับซ่อมสองเดือนนะช่วงแรกก็จะเป็นการเปิดเพลงใส่เทปซ้อมนะเพราะท่านได้รบกวนพี่น้องแต่ว่าช่วงเกี่ยวคอกันใกล้สิเปิดฤดูกาลแบบนี้นะใส่เสียงนะเพื่อที่ทดสอบให้ได้เห็นเอียงหลายๆอย่างเพื่อความพร้อมโดยเฉพาะปีนี้เป็นปีพิเศษครับปีที่สิบของหมอลำใจเกินร้อยเขาก็เลยต้องกันกองหรือเอาสิ่งที่มันดีมันงามที่สุดเพื่อเฉลิมฉลองสิบปีหมอลำใจเกินร้อยหมอลำของบ้านโน่นแสดงของเฮานะฮะก็เลยต้องได้รบกวนพี่น้องแบบนี้คือเก่ากระวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องคงสิเห็นใจแล้วก็เข้าใจลูกหลานนะฮะเข้าใจเห็นใจกันพี่น้องนะครับคือทุกๆอาชีพนะฮะขันเฮาเฮ็ดดีนะครับที่จังเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าเนี่ยกันมันขยันใส่ปุ๋ยพรวนดินเอาหญ้าเอาหุ่นนะครับเข่ากับสิ่งงามให้ผลผลิตได้หลายเช่นเดียวกันครับหมอลำนี่คือกันพี่น้องก็ต้องมันซ้อมนะครับ ต้องขยันซ้อมบอลสิเป็นนักดนตรีหมอลำนักร้องนักแสดงแดนเซอร์แต่ละปีเขามีมาตรฐานการพัฒนาของเรามันก็เลยต้องเพิ่มความยากเพิ่มโจทย์ให้มัน ดีกว่าเก่านะครับเพื่อการพัฒนามันก็เลยต้องมีการใส่กันนักร้องเหมือนกันแต่นักร้องที่นี่บางคนยังไม่ได้หาหมองเขาถืออยู่โดยเฉพาะบอยสีใช่เพราะว่ามันเป็นเพลงในรูปแบบสมัยใหม่เอางานโชว์ของมันรวมพร้อมนะครับน้องๆแดนเซอร์คือกันอันนี้ก็ยอมรับในความเป็นหางเครื่องหมอลำนี่ความเป็นบ้านๆเขาเราก็เป็นใส่เพลงธรรมดาแต่สามารถรับ ท่าเต้นที่เป็นคู่เป็นเอโชว์ระดับประเทศเอโชว์ ให้กับศิลปินหรืองานโชว์ใหญ่ๆมากไทยทอดในห้องพวกเราก็ยังรับใจและเฮ็ดออกมาได้ดีนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมทุกทุกส่วนนะครับอาจารย์ดนตรีของเรานะครับเอาอีกอึดใจเดียวเท่านั้นสามสี่มือสำหรับการซ้อมเราต้องสิเปิดยิ้มแย้มแจ่มใสใส่มือเปิดฤดูกาลของเรานักซอยกันหาหยาซอยกันดึงนะครับที่สำคัญสิ่งที่มันสิ่งเอ่อ เขาเรียกว่า ประมาทก็ได้คือเวลามันหมุนไปทุกมือ นะครับเวลามันหมุนอยู่ตลอดนะครับถ้าเขาบอกเปล่าอะไรที่เขาได้เที่ยวเปล่าเที่ยวนะครับเพราะว่าเวลามันก็ค่อยหาพวกเข้านี้นะโดยเฉพาะนะครับส่งตอนแค่นี้เขานัดกันหนึ่งทุ่มนะครับพอดีที่ซ้อมใส่ชุดเป็นมือมือว่านี่จริงๆมือว่านี่เขาว่าที่ใส่ชุดเป็นระบบแต่พอดีท่านครูมันเก็บรายละเอียดนะครับเก็บรายละเอียดพวกเขาน้องๆกับเมื่อยกันเมื่อมือก็เลยพบการใส่ชุดสำหรับมือว่านนี่ที่เริ่มต้นนี้นะครับขณะนี้น้องๆแนวผู้ใดพอท่านเรียบร้อยกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วเปล่าหน้าเตรียมชุดเตรียมเสื้อเตรียมผ้าวันนี้ยังไม่ต้องแต่งหน้านะครับวันนี้ยังไม่ต้องแต่งหน้าเลยลูกเด้อแต่ว่าใส่บอดี้สูทมัดผมเอียงให้มันเรียบร้อยโดยเฉพาะผู้หญิงรวบผมให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเขาสิรับหัวรับอุปกรณ์ของเราให้มันใส่มันได้รู้จักว่ามันจะเป็นจังได พี่น้องหลายคนอยู่ทางบ้านเพิ่นก็กำลังเตรียมโตที่สิออกมา เบิ่งพวกเฮาในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับไล่สดอยู่ทางต่างจังหวัดเป็นติดตามอดใจบ่ได้ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้สิมุ่งหน้ามาบ้านหมอลำใจเกินร้อยมาให้กำลังใจสำหรับปีที่สิบมาเฉลิมฉลองผู้ใดมาบ่ได้กดลิงก์ที่ปักหมุดเพื่อเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทคงสิบ่แพงจนเกินไปแล้วก็คิดว่าพี่น้องเฮาคงสิบ่แรงน้ำใจนะครับนี่พี่น้องขั้นตอนต่างๆเห็นบ่ก็จะผมสาดกล้องโทรศัพท์ไปเห็นทุกตารางนิ้วของบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยมีแต่การเขี่ยวขอดกันเพื่อสิได้ผลงานที่ดีน้องๆนุ่มๆห้องชุดทีมเตรียมอุปกรณ์คอนวอยสร้างไฟนะครับเห็นบ่พี่น้องอ้อม